ใบ ใบ
ตาลายเลยเปิดไฟแล้ว
ไม่ลดให้ผมมั่ง
<laughs>
ลดไม่ได้ ลดไม่ได้หรือไม่อยากลด
1,422
ไม่อยากลดมากกว่านั่นเอง ตอนผมด้วย900ซื้อ2ไข่ทอนจอน900
ขายทุเรียนก่อนพ่อค้าลูกค้ารอนานแล้ว
ครับครับ
กำลังเอารางวัลอยู่ครับ
เอาแบงค์ร้อยมาให้ผมแลกหน่อย นับมาเลยมีเท่าไหร่เลย
โอ้พี่เขามีเยอะนะพี่ขายเขาขาย
ใช่
นี่ไงก็ซื้อนี่ไงไม่ซื้อก็แลกไม่ได้
ลอตเตอรี่ จ้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ต้องทอนผมก่อน800นะ ถูกต้องนะอันนี้ทอนผมแล้วก็นับให้ผมตรงนี้มีเท่าไหร่แบงค์ร้อยเดี๋ยวผมเอาแบงค์พันมาแลก
<laughs>
พี่เกือบแล้วเนี่ยพี่
พี่เขาจะได้ไปขายของไหมล่ะ
ใช่
ขายก็ยืนอยู่นี่เดี๋ยวลูกค้าก็ซื้อ
<laughs>
ลูกค้าช่วยซื้อหน่อย เลขสวยนะ เท่าไหร่มีเท่าไหร่ เอานับมาเลย เอาได้4,000แล้ว 1,100เอามา3,000
นับก่อนตา เดี๋ยวหนูแยกถุงให้นะพี่ แยกถุงไหมคะแยกเนาะ
นับก่อน1 2 3 4 5 8 9 10 9 10
สวยอยู่เนาะสวยค่ะ
3,000นะ
ฟ้าใจเย็นมากเลย
นี่นับดูก่อนมีกี่ใบ3 ใบนะเอ้ย3 ใบเอง ง่ายๆ อันนี้เหรออันนี้
พ่อค้าอย่าชวนคุยรีบขายหมดรีบไปหากิ๊ก
แข็งครับเหลืองแต่มันไม่สุกครับผม
<laughs> เหลืองแต่ข้างนอก
พอดีเลยนี่ไง ลูกค้ารางวัลที่2นะที่1อยู่นี่ผมมาแล้ว
<laughs> มีแต่คนจ้องรางวัลที่หนึ่ง บ่าวนิพนธ์ก็จ้องนะครับรางวัลที่หนึ่ง
พอดีเลยขายหมดไปลุ้นต่อ
ครับ
โอ้ลูกนี้ลาดำเนื้อดีไหมพี่
ครับ ทุเรียนลาดำ
ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปดู
แล้ว
ลาดำสวยๆเลย
สุดท้ายแล้ว
คิวต่อไป
เหรอ สวยมากเลยนะน่ะ ไม่เหลือสักลูกมากินกับพี่บ่าวดิ
ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ พิกัดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
กินอะไรกินลาดำเหรอ มีอยู่ ติดมาสองลูกวันนี้
ลาดำนี่ผิวดีเนื้อสวย
เหมือนตอเลย
<laughs> ผิวข้างนอกมันไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะ
ได้แล้วนะลูกค้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้ว
โอ้มาด้วยกันเหรอพี่สามคนเหรอ
ขอบคุณ
อ๋อเหลือสองคิ้วนั่นใช่ไหมได้เลยอันไหน
ลาดำของพี่สาวคนนี้
อ๋อ พี่คนนี้ก่อน
นี่ลูกใหญ่ของพี่สาวคนนี้
โอ้ไฮไลท์เลยตอนจบ
ลาดำ
ได้แฟนสวย3.8 โล 684
มาเราลงมาดูลูกนี้ครับทุเรียนลาดำ ว่ามันจะสวยขนาดไหน
ข้างในไม่ดำเนาะข้างนอกดำแต่ข้างในสวย
ใช่ โอ้
ดูแล้วนะคะ ได้ในจอเนี้ยเหลืองก็ส่งมาที่วัดก็ได้นะ
เลยนะ
อันไหนจอเนี้ยเหลืองส่งมาที่วัดได้ ลูกสวย684ยังสวยเลยเนาะข้างในเนาะ
โอนแล้วนะคะ
ค่ะพี่ได้ลูกนี้นะคะ ดูสลิปแป๊บนึงจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลูกลาดำขอบคุณลูกค้าด้วยนะที่แวะอุดหนุนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม
นี่แหละนะ
ใช่ใช่ กรอบพี่แล้วมันแข็ง
กรอบหวาน
ดู
พี่เอา
กินไหมกินได้ไหมอร่อยนะ
กรอบนอกนุ่มใน ใช่ไหมจ๊ะ
กรอบหวาน
มันกรอบๆครับ
แข็งกรอบนอกนุ่มในนิดนึงครับผม
5 โล 2 936
ว่ามันเหลือแต่ แบบกรอบๆสุกไม่ทันเลยวันนี้ ขายดีจัด
กินได้แล้วพี่เดี๋ยวให้ดูอร่อยพิมพ์นิยมแหละพิมพ์เนี้ย
เดี๋ยว ให้ชิมก่อนเลยนะครับ
น่าจะ
ข้างในนุ่มแล้ว ลูกค้าเหลือไหมลูกค้ามา
เดี๋ยว
ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งกรอบนอกนุ่มในนะครับผม
ข้างในนุ่มแล้วกินได้แล้วนะ
ลูกค้า
ชิมก่อนเลยนะครับ
ชิมไหม จ้ะ
เออนิ่มแล้ว
จ้ะนุ่มแล้ว
ชิมก่อนได้เลยนะครับ
สุกแล้วค่ะ
<laughs>
เออพอดี
พอดีเลย แม่ค้าก็กลัวแต่ลูกค้าจะแข็ง
โห เห็นในเพจเมื่อเช้า1,000 กิโล
ใช่ค่ะ
เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
มันลงไม่เยอะนะ20 เข่งเอง
อืม
มันลูกใหญ่พี่
ครับ
ลูก5 โล5 โลเลยเนี่ย ก็คนหนึ่งก็ ออก3 ลูกบางคนก็เป็น 10
3 ลูก5 ลูก 10ลูก
คิวแรกเจอไป 8 ลูกวันนี้
<laughs> อยู่ที่1 8ลูก อยู่2 3นี่ ก็5 6ลูกนะครับ นี่ไง ใครที่ชอบลูกใหญ่ออกมาเลยนะร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับถนนเส้นเทพารักษ์
ไม่ ที่จริงไม่คิดว่าวันนี้มันจะขายดีนะคิดว่ามันเป็นวันจันทร์มันจะเงียบ
ครับ
วันหยุดแล้ว
มันหยุด
หยุด
มันหยุดเหรอเพิ่งจะมารู้ตอนลูกค้าบอกนี่แหละ
หยุดชัดเจน
936 โทษค่ะลูกค้า ทำไมผู้ช่วยหนูเขาไม่หยุดอ่ะเขาไปทำงานอ่ะ ปกติวันหยุดเขาจะมาช่วยนะถามแล้ววันนี้เขาบอกว่ามัน
เป็นบางบริษัท
อ๋อเป็นบางบริษัทเหรอ ปกติวันหยุดผู้ช่วยจะมาช่วยใส่ถุงใส่อะไร936ตอน64ลูกค้ามีไหมลูกค้ามาใหม่
มาด้วยกัน
มาด้วยกันเหรอคะอ๋อมาด้วยกัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตอน6คุณนะคะ ได้ลูกใหญ่เลยออกไหวไหมเนี่ยหมดแรงแล้วนะ
ลูกใหญ่ๆไปเลย
6 โล 2 1,116 บาท
โอ้โห
ตัดตูดนอกก่อน
ไซส์ใหญ่ๆไปเลย มาอีกแล้ว มีไหม
มีทุเรียนสุกไหมครับเจ๊อ้อม
อ้าวป้าเหลือสุกไหม
มีไหม
สุกหมดแล้วแหละป้า แต่ยังไม่สุก
ทำหามก็ไม่มีใช่ไหม
ทำหามมีไหมป้าคะ ทำหามพอมีอยู่จ้ะ
หามพอมีอยู่นะครับแต่สุกนี่สุกไม่ทันเลยนะครับ เหลืออยู่4เข่ง แต่เป็นหามหมดเลย เสียดายมากเลยนะครับ
ตอนเคาะมาเหมือนมัน
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
สองลูก
ได้อยู่
ใช่ไหม
เดี๋ยวเฮียกำลังไล่เคาะใหม่อยู่นะครับ
ยังไม่มีคนเอา
เอามาเลยนะเฮียช่วยเหมา
<laughs>
เฮียใจดี
เนี่ย
เนี่ยลูกนี้จะแข็งกว่าลูกนั้นนิดนึง
นั่นไงผมมีรอยเจาะอยู่
อันนี้ผมเจาะเช็คเมื่อกี้เนี่ย ได้รู้
เดี๋ยวนะถ้าผมอันนี้มันกี่กิโลนี่ผมรู้สึกว่าลูกมันใหญ่กว่าใช่ไหม
อัน
อันนี้
ไหนใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าไหม
ไล่เลี่ยกันนิดนึงครับผม
ผมกลัวว่ากินไม่หมดหมดไหมเอาสองลูกก็ได้ไม่เป็นไร
หมดครับหมด
อ่า
อร่อยทุเรียนเจ๊อ้อมกินยังไงก็หมด
ได้
แฟนพันธุ์แท้นะเนี่ยพี่
ได้ครับ
ลูกค้าประจำนะพี่เนาะ
ลูกค้าประจำครับ
นี่3 โล
ลูกค้าประจำ
3 โล 3เนี่ย นี่4 โลห่างกัน7 ขีดโอเค
ผมขออนุญาตซื้อ4 โลได้ไหมผมกินไม่หมด
ได้ค่ะได้
อ๋อได้ได้ครับได้
เอาแต่ 4 กิโลพอ เดี๋ยว ระหว่างตอนนี้อันไหนสุกกว่าครับ
อันนี้สุกกว่าครับ
พี่เขากินสุก
เอาสุกกว่าดีกว่า
เอาสุกกว่าอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
จ้ะ
3 โล
มัน
3
ครับ
มันหมดไหมเนี่ย
เนี่ยแกกิน เนื้อสุก
ขับรถเข้าไปในกรุงเทพก็หมดแล้ว
เดียว
เนื้อสุก
รถติดแล้วก็กิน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 
เอามา2 โล2 ลูกเลยก็ได้
อ่า
ขนมอ่ะซื้อถุงหนึ่งในเซเว่นอ่ะแป๊บเดียวเองรถติดอ่ะหมดแล้ว
นะครับครับ
อะไรหมดเร็วจัง
ตาจดแล้วใช่ไหม
เข้าไปแยกสีลมเนาะยิ่ง
ตา
ฮะ
จดแล้วใช่ไหม
นะ
จดแล้วใช่ไหม
3 โล 3กับ4 โล ยังไม่โจทย์
ผมผ่านไปทางถนนร่มเกล้า เขาตั้งขายทุเรียนเยอะเขาบอกเขารู้จักกับเจ๊อ้อมอยู่
เหรอโอ้ยใครๆก็รู้จักเจิม
ผมบอกว่าผมซื้อเจ๊อ้อมประจำของเจ๊อ้อมนี่ราคาจะไม่แพงกว่าเพื่อนแล้วก็
อ้าว รับมาพอดีนะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ไม่แพงแล้วก็ เป็นทุเรียนแบบ
คัดคุณภาพ
ไม่สวย ไม่สวยเจ๊เขาไม่ตามแบบนี้อ่ะ
อ่า
ค่ะ
จะเปลี่ยนให้เลย
ครับ
โอ้รู้จักผมบอกเขารู้จักเจ๊อ้อมอยู่เขาบอกเจ๊อ้อมรู้จัก
<laughs>
ทางโน้นเขาทำเยอะอยู่นะ ทำเลเขาดีกันติดถนนยาวเลยขายเยอะเลยอ่ะ เยอะอยู่
ว่าแล้วเฮียมาไม่ถึงเจ๊อ้อมสักที โดนกับดักเยอะ
โดนกับดัก
โอ้ดูสวยยันลูก
บวกเลย
น่ากินมาก
สุดท้ายเลย
เลือกนะ
เลยแค่สีก็เหลือ
ค่ะ
ใช่ครับ
กินแล้วแค่สีก็เหลือกินแล้วไม่ผิดหวังเลย
มา
1,314 บาทครับ
รีวิวหน่อยลูกสุดท้ายสวยๆสุกๆไปเลย
โอ้โหครับ
1,000
สวย
เอาข้าวเหนียวมาใส่
นะกำลังเป็นกระแสเลยครับโอ้โห
ถ่ายรูปหน่อยนะเฮีย
ขอบคุณครับ
เอาเลยเอาเลยเขาบอกเขารู้จักเจ๊อ้อมรู้จักกันสนิท
รูปสุดท้ายแล้ว เหรอ
ครับครับ
กันเขาว่าอย่างนั้นเขาอยู่ร่มเกล้า
โอ้โห สวยครับขอบคุณครับ
แต่ก่อนเขาแผงแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาขยายไปเยอะเลย
เดี๋ยว
อ๋อ
เขาขายดีนะ
นี้เขารวยกว่าเจ๊อ้อมแล้วใช่ไหม
รวยกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาขยายเยอะอยู่นะของเขาแพง
ไม่
686
ผมขายโล180 220นนผมขายอ่ะ
โอ
ค้รับ
แบบนั้นมันมีหลายเกรดอยู่
ได้
มีหลายเกรดอยู่
แต่ละพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ
สองลูกนี่เจ๊อ้อมแยกผมให้ผมนะลูกใครลูกมัน
ค่ะค่ะถุงละ
ครับ
จะได้
ลูกค่ะ ดีนะเนี่ยเอาสองลูกเลยสวยทั้งคู่เลย
สวย
อยู่ได้หลายวันกินไม่หมด
ลูก ลูกนี้จะสวยกว่า
เออทำไมสวยจังเลยอ่ะพ่อค้า สวยยันลูกสุดท้ายเลยนะเนี่ย
ครับ
นั่นน่ะ
แม่ค้าหมดแล้วเหรอคะ
แม่ค้าหมดแล้วค่ะ
มัน
แต่ยังไม่สุก
ยังแข็งยังเป็นห่ำๆ เดี๋ยวเฮียเคาะให้ครับ
686ครับ นับดูก่อนนะครับ
ยังพอมีอีกไหมครับเฮียเดี๋ยวเคาะให้ครับ
อย่างนี้ผมซื้อไปสองลูกคุณเอาไหมผมแบ่งให้ลูกหนึ่งนะ
<laughs>
มันจะออกห่ามๆแข็งๆ
อันนี้แล้วแต่นะ
ครับ
หน่อยลูกค้า
ดูไหมพี่ลองแตะดูเดี๋ยวเขาเจาะให้ดู
ทางโน้นดีกว่าครับทางโน้นดีกว่า
จ้ะ
เปิด
ทุเรียนสวยมากเลยเจ๊อ้อมยอมรับเลยสวย
สวยไหมสวยจะลูกสุดท้ายเลย
สวยมากเลย
จ้า มีสวย
แค่สีก็รู้แล้วว่ามันอร่อยอ่ะ
มีสวยมีไม่สวยจะรีวิวแต่ลูกแต่สวย โอเคสวยทุก
<laughs>
จริงนะ
ลูกสวยทุกลูก
ได้
ซื้อของเจ๊อ้อมไม่เคยผิดหวังทีอ่ะไม่ถูกไม่สวยเจ๊ไม่อร่อยไม่สวยเจ๊ไม่เอาไปนะ
จ้ะ ใช่
อ่านี่รับประกันจากลูกค้าเลยครับ
นี่แหละเหตุผลที่ต้องปอกคนเดียวเนี่ย จะได้ผ่านตาตัวเอง
ผมบอกว่าแต่ก่อนผมเจอเขาเขาบอกว่าเจ๊อ้อมขายมันเป็นตัน
<laughs>
แกก็รู้เลยว่าเจ๊อ้อมบอกคนเดียวเขาบอกแกใช่เจ๊อ้อมแกบอกคนเดียวเขาบอกจนมือบวมอ่ะ
ครับ อ่า
มือเป็นหวัดเหรอ
เอ
<laughs>
บวมไม่ได้เขาห้ามบวม
อแบบ
ห้ามบวม
เออ
ห้ามเจ็บห้ามไข้ห้ามบวมห้ามเป็นอะไรหมดเลย
อ่า ขอบคุณครับ
ห้ามทุกอย่าง
จริงนะเขาบอกเขารู้ดีรู้จักเจ๊อ้อมด้วยเคยขายด้วยกันมาอย่างนั้นอ่ะเลย
<laughs> ได้ไหม
ยอดจุดเยอะ
โจทย์
รู้ร้านทุเรียนนี่รู้จักเจ๊อ้อมหมดอ่ะ มีแต่ พรรคพวกเดียวกันนะครับ ร้านเฮียบังก็ บอกว่ารู้จัก <laughs> อยู่แถวลาดกระบัง ขายดีครับแต่ละพื้นที่ก็ขายดีกันทุกร้านเลยนะ
คนชอบกินทุเรียน
ใช่ แต่ละตลาดแล้วก็ ขายดีจริงๆลูกค้า
นี่ก็ไปไกลเหมือนกันเนาะผ่านไปเหรอคะ
ผมไปสระบุรีผมก็ไปรับคนที่มินบุรีไงผมผ่านแกผ่านทุกวัน
โอ้ ค่ะ
แต่เขาขายดีนะ
อ๋อ ครับ
ขายดีทำเลเขาสวยอ่ะ
ไปดีคนเยอะ
ยาว 30 เมตรโน่น ทุเรียนเขาอ่ะตรงร่มเกล้า ออกจากร่มเกล้าไม่เห็นแกเลยอ่ะ ครับสระบุรีแกขายเยอะนะ
เดี๋ยวไหมพ่อค้า
เดี๋ยวครับกำลังคัดขึ้นให้ครับ
อุ้ย จ้ะ มอจะมองทุเรียนโทษทีนะลูกค้า มีดมันคมไปหน่อย
เดี๋ยวลูกค้าลองกดดูครับ มาด้วยกันไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่
ฟ้าทานเนื้อแบบไหนจ๊ะ เอาแบบไหน ตกมา กินพอดีเลยกินลูกเล็กก่อนลูกเล็กสุกกว่านิดนึงค่ะ แล้วลูกใหญ่ก็สุกตามไปโลละ180 บาทค่ะ
180 บาท
เรียบร้อยค่ะเฮียขอบคุณมากนะคะ
เรียบร้อยแล้ว มาเลยครับ
มาเดี๋ยวหนูไปส่งให้ ขอบคุณนะคะ ของพี่ลูกนี้หรือลูกนี้ ลูกนี้ปอกไปเลยเนาะ3 โล 8ก็สวยนะกรอบนอกนุ่มใน
โอนตรงนี้ได้เลยครับ
เท่าไหร่3 โล 8 684ฟ้าโอนไว
<laughs>
โอนไวโอนไว
โอ้โห
สวยเนาะ
ครับ
นายอรุณหรือเปล่า
ค่ะอรุณตะวันนะ
ครับ
684ขอบคุณมากค่ะพี่ เอ๊ะทีมทำไมไม่มาวะ ครับอยู่แต่ไม่มากี่โมงแล้วโทรตามมันที่ตา
ใช่
ไปส่งเคอรี่พ่อมัน
ครับเหมือนมากเลย
หมดแล้วหมดแล้วเก็บเปลื
หมดแแล้ว
กลับบ้านนอน
เสร็จ เดี๋ยวนี้เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในเพจ ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินด้วยนะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
จ้า
ตอนนี้ราคาขายกิโลกรัมละ180 บาทนะเป็นทุเรียนหมอนทองไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ